ไปหาเห็ดค่ะกำลังขึ้นเขา
บอกว่าย่านเด้อเนาะนะ
เอาอยู่บ่จ้าหอยหอมเช้าบาท
อ๋อ
หอยหอมนะจ้า แกงใส่เห็ดเพาะแซ่บ
หอยเก็ตเหรอวะ
ร้อยหนึ่ง
มัน เอาไว้ได้บอกเอาไว้ใกล้
อืมอันนี้หอยหอมเศร้าบาทพ่อเอาอยู่บ่เบิ่งเอา
อืมเหนียว
มีเอาเพิ่นวะเพิ่นมีอยู่
เออเพิ่มนิดหน่อยนึงเอาซื้อตั้งหลายเป็นร้อยก็ได้หลาย
ซื้อหยังเฮ็ดหยัง
หืม
เฮ็ดอะไร
เห็ดเผาะ
ที่ได้ได้สิบ
อันนี้เท่าไหร่โล
เดียวคิดว่ามีซื้ออันนี้งามกว่าฮะ
สองกิโลสองร้อย
ว้าย
อันนี้งามกว่าได้ซื้อตลาด
จริงเหรอ
โอ้ยที่ได้เด้
สองโลเท่าไหร่นะ
สองโลสองร้อยค่ะ
โอ้ซื้อกับคุณยาย
อันเขามาหาซื้อข้าวมาซื้อกิน
ใช่ เห็ดจริงๆนะ
เห็ดจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย
อืมเห็ดจริงๆประมาณห้าขีดนอกนั้นเป็นดินหมด
จากนั้นก็เอามาล้างนะคะ
แกงเท่านี้แล้วมีได้มีได้นึ่งมีได้อะไรบ้าง
มีเห็นบอลแม่มาตั้งมันน้ำมันเว้าอยู่เลยแซ่ดินยอดยอดเดี๋ยวที่เขาที่บดหม้อเสียดอกเดียวนี่ก็ไปแกงปนเลยอันนี้บ่ให้พ่อนะปู้จังดอกเยอะเลยนะ
เยอะอีหลี
ปอดโผ
สามร้อยห้าสิบเบิดอันนี้
คืนนี้นะปีกายนี่เขาอีบ้าดูเอามาขายนะ
แล้วนะส่งแล้วละเหะหอยเก็ดน้ำมันนะโอ้เสียดาย
อันเราปนเดียวเบิดแล้วบ่
อันนะ
อันอันอัน
ฮันเด้
เออ อันนั้นน่ะร้อยหนึ่ง
โอ
อันนี้สองร้อยห้าสิบตัวนี้
้ นี่ก็พอเอาอยู่แล้วเนาะเขาก็ไม่ได้หลายเนาะก็ซ้ำนี้แหละแม่พระเอกก็มากเอามาของตลาดอันนี้นะ
มีแม้นไปซาเขาเอาเบิดแล้ว เขาท่าเอาคือคนไปรับ
บ่ ได้อยู่บ่เขา
เขานั่งเพราะว่าไปแวอยู่ข้างทาง
เห็นมันไปมือก็ได้คู่มือบ่เขาปะ
ได้เขาหาแล้วก็เขามาท่าอันคนมารับเอาอยู่หันนั่งเต็มนึ
อยู่เหลือว่าอัน
เรียงไซไล่อยู่
ฮะอืม
อยู่ซะ
กบๆอยู่หั่นนะอีเบื่อเลยเลย
อีเบื่อคุณอะไรเถอะได้
ฮะ
อีเบื่อได้นะ
หั่นนะมีเม็ดมีเม็ดเฮ็ดจักผีเหลือหั่นนะ
โอ
เฮ็ดเฮ็ดผีบื้อหั่นนะนะ
้
คุณอะไรว่าอันนั้นคนเบิดตาย
อันนั้นเด้อันนั้นเด้อันนี้นะเขาหาเด้อเด้จักกะจัก
ฮะ
เป็นใคร
โอ้อันนี้ของมาลาบ่นี่
กินดิบ กินดิบก็ได้บ่อันนี้นะ
ซื้อแล้วเหรอ
เอาละกินหนูนะกินนี่ตะก้าเลย
กินดิบก็ได้เฮ็ดพอ
กินได้กินได้เขากินได้
อ่อนบ่อันนี้เด้มีอ่อนละมาแก้
จักมันแกงสก็มันจะเสียเอ๊ะนะครับ
ฮะ
คอยมีได้เกลือก็ได้อยู่บ่นี่
ครบแล้วบ่เลย
ไม่ได้คูบลองมึงก็ได้
ได้อยู่บ่
จ้า
เขาไม่ได้ว่าว่าอ่อนเด้
หัวจะเลยยิบยิบเลยเขาเอาเลย
เขา เขาว่า
กูซื้อพอได้กินอยู่ละมั้ง
พอดีเขาว่ามี
โอ้
แค่แค่แผลมัน
แก้มีอ่อนเขาก็ไม่ได้คิดตัวเด้เออปานกลาง
เขาปานกลาง เขาเขามักนะนี้เรา
อืม
เขาก็มีได้ว่าอ่อนละ
ก็นะ
ยามนี้มันอึดแหละ
อืม
กำลังล้าง
นั่นนะเฮ็ดอันนะหึ่นหึ่นไปเลย
เนี่ย ไม่ได้ไม่ตั้งไปลาดเอาเนาะมันเยอะแต่หาหนาหนาวเลยตัวนี้
เออ มันปนมา
อ่ะ
น้ำ
ไปกินลอง
ทิ่มหนาว
คุณน่ะคุณน่ะบอกเยอะจะโอ้ยเสียดายเด้
เลือดทิมนะ
เทวดาเอ้ยอืมอันนี้บ่
อันนี้กินได้อยู่บ่พิสูจน์เห็ด หน่วยพิสูจน์เห็ด
รู้จักไปแล้วพ่อฝรั่งมาเบิ่งซอยกูเด้
โอ้มีคือเฮ้ยเบนแท้นี่
ฮะ
แม่นหมดเลยนะ
บ่เฮ็ด
อืมอันนี้ก็หึ่นมันตายเด้
คือเฮ็ดก้อนะ
คือเดี๋ยวหึ่นบ่จังหึ่นเด้โอ้จนลิ้นจะหาด
บ่
อืมยำ
ตัวนี้ก็เนียดเนียดน้อยๆนึงนี่จ้ะ
ยำมาดูสักบ่เป็นนั่นเลยกูโอ้ยกูว่าละมุนเลย
มาเท่าชิมแล้วก็ทิมหมดอะ
ไม่ได้กิน อีแม่เฒ่า ค่อยไปหามาอีแม่เฒ่าเหลือสองดอก
อืมอืมเพิ่นก็เป็นว่ากระโดให้เฮาก็บ่จะกินเนาะยัน
ไม่เอาแล้วนะ
เออไม่เอาละไม่
เบื่อ
อันนี้สเมนบ่พวกนี้เมนทำไม
เอาละก็ยากกว่า
ยันเบื่อให้แล้วก็มีแต่เสี่ยง
เอ๊ะตัวนี้ได้หึ่นอยู่บ่
คือเดียวกับตัวนั้น
อันนี้เอาซะทิมทิมเมนเบิดบ่หันซุมนี้ซะ
ตัวนี้ก็ไม่ได้หึ่น
ค่อยเคยกินอยู่อันนี้นะ
แม่เห็นมีหึ่นซะ
เฮ็ดก้อน
เห็ดก้อนนะ
มันมีหึ่นซะเมน
อันนี้ก็เฮ็ดละโงกอัน
ซุมนี้เมนที่แกงอันนี้แล้วมีที่เลยแต่เล่านะเยอะไม่ได้เอาห้องตัวเองเพิ่นมันเพิ่นเยอะจิ้มแจ่วมันมันจะจิ้มให้นี่มันเท่า
เอาละ ก็นี่เอาเอาก็เอ
แจ๊กเพิ่นบ่ได้แล้ว
อันกินดิบบ่เยอะดิบบ่
นึ่ง
โอ้
เพิ่นเยอะนึ่ง
นึ่งจำแจ้ว
นึ่งมีได้ละแกงเอามันได้เท่านั้น
อืมทิมเสียนางแดงนะ
ก็ทิม
อืม แต่ย่านเนาะ
ยันเบื่อผัดแล้ว
แกงบ่ฮะนี่
อ้าว
เฮ็ดพ่อกับแกงตังหะนี่แกงตังหะอี
โอ้
มดมดเฮ็ดพอนี่นะสามร้อยห้าสิบ
เสียเดี๋ยวเล็กค่อย อืมพอเอา
มดนี่นะ
นะ
ตามล่าหาเห็ดมาทั้งวันเลย แต่วันนี้มาเจออันนี้นะคะ ปนมากับเห็ดเผาะ นี่ค่ะ อันนี้ไหมที่เขาเรียกว่า จักจั่นอะไรนะ เขาเรียกจักจั่นอะไรแล้ว เขาคือว่ามีพุทธคุณพุทธเคินมันอย่างนี้ นี่ค่ะ เห็ดแท้ๆนี่แหละนะกินเห็ดเลย อืม อันอยู่นางเนาะมันน่ะเป็น เป็นคือเห็ดเผาะเลยเป็นสีขาวอวบไว้ แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้ แกะออกมา อืม สุดยอด